สวัสดีครับผมโบเนสนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ posture นะครับหรือท่ายืนนะครับแบบง่ายๆนะครับให้จบภายใน3นาทีนะครับ สำหรับนัก golf มือใหม่นะครับการ posture ที่ดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้ท่าทางหรือวง swing ของเรานั้นสวยขึ้นเลยนะครับ โอเคข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับของการ set up นะครับหรือการ posture นะครับก็คือ1นะครับแอนหน้าอกขึ้น นะครับหลังจากที่แอนหน้าอกแล้วนะครับให้เรายืดแขนตรงนะครับ ตั้งบนหน้าขาของเรานะครับ แล้วให้เราเนี่ยนะครับสไลด์มือ หรือลูดมือนะครับ ลงไปที่ปลายหัวเข่าด้านบนนะครับหมายความว่าให้ ปลายนิ้วของเราเนี่ยครับแตะอยู่บน หัวเข่าของเรา นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้รู้สึกปล่อยมือลงมาในท่าสบายๆครับ ปล่อยทิ้งดิ่งลงมาเลยครับ เสร็จแล้วจับกริป พักเข่าเล็กน้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือท่ายืน โอเคเรามาดูด้านข้างกันอีกทีนะครับ แอนหน้าอกขึ้นนะครับ ยืดแขนตรง วางมือไว้บนหน้าขานะครับ หลังจากนั้นให้เราแอนหน้าอกไว้นะครับพร้อมกับสไลด์มือลงไปที่ให้ปลายนิ้วเนี่ยนะครับแตะไปที่หัวเข่านะครับ จะเป็นท่านี้ นะครับหลังจากนั้นปล่อยมือลงไปท่าสบายๆครับ จับไม้ golf แล้วก็ ตอนนี้ขาเรายังตึงอยู่นะครับเราก็แค่ พักเข่า ปุ๊บนี่คือ ท่า set up ของเราเรียบร้อยครับ สมมติถ้าเป็นไม้เนี่ยครับเราก็จะนะครับ ที่เท้าแยกขามือสไลด์ลงมาให้ปลายนิ้วแตะตรงหัวเข่านะครับ หลังจากนี้จับไม้ golf ครับ ยืดแขนตรง เสร็จแล้วครับ ดูด้านข้างอีกทีนะครับ แอนหน้าขึ้น มือวางบนหน้าขา ให้ปลายนิ้วแตะตรงหัวเข่านะครับ หลังจากนั้นจับกริปครับ หลังยังแอนอยู่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยไม้ลงครับ พักเข่าเล็กน้อย เสร็จแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการยืนหรือการ posture ง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนนะครับโอเคไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ